ทุกคน ป้าจะพาไปออกกำลังกายกันจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ดอกไม้ป่าจะออกเยอะแยะเลยทุกคน ถ้าเพื่อนๆทุกคนว่างๆ ตามมาเลยจ้า ตอนนี้ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ป่าก็จะเขียวน่าเดินมากเลยทุกคน แล้วอีกอย่างก็จะมีดอกไม้มาให้เราชมด้วย บางทีถ้าเราโชคดีเราก็อาจจะเจอพวกลูกกวาง หรือว่ากระต่าย นก เขาก็จะออกมาให้เราเห็นแต่วันนี้ เห็นน้องหมามีคนเดินนำหน้าไปมีน้องหมาด้วย ก็อาจจะทำให้พวกเขากลัวแล้วก็หลบไป แต่เราก็ลองมองหาไปเผื่อเราจะได้เจอ
Did fall down as well, look. Look. Must be strong wind, isn't it? No, the wind, look. You see that? The root go.
สีขาวๆนั่นก็จะเป็นต้นไม้ก็จะเป็นดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะทุกคน ป้าสปีดวิดีโอให้เร็วขึ้นนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้เป็นดอกสะเดา เป็นยอดสะเดาจ้ะ
Look yummy.
ตอนนี้กำลังออกเยอะแยะไปหมดเลย บางคนก็เรียกขี้เหล็ก บางคนก็เรียกสะเดา ป้าก็งงไปหมด เอาเป็นเข้าใจตามตรงกันก็คือ มันจะเป็นผักป่าที่ว่าคนไทยเรียกผักฝรั่งเขาก็ไม่รู้ก็เรียกอะไร เขาก็ไม่กินกันนะเนาะมันขมๆ มันจะออกขมๆทุกคน ใบก็คล้ายๆใบสะเดา นี่บึงใหญ่ข้างบ้านจ้ะทุกคน ในบึงนี้ปลาเยอะมากเลย แล้วก็จะมีพวกนก พวกเป็ด พวกห่านทุกคน ที่ป้ามองๆไปป้าก็จะเห็นน้องเป็ดตัวเล็กๆ กับแม่เขากับพ่อของเขาอยู่ใกล้ๆ แต่พอดีตะวันมันลงตรงหน้าป้าพอดีมันส่องกับป้าพอดีป้าก็เลยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพื่อนๆเชื่อไหมที่นี่ก็มีไข่ผำนะ เดี๋ยวพอช่วงกลางๆซัมเมอร์ ผำก็จะเกิดเต็มนี่เลยทุกคน เขียวทั้งบึงเนี่ยเขียวหมดเลย นั่นไงเพื่อนๆเห็นน้องเป็ดไหม ไม่ใช่เป็ดนกตัวเล็กๆอะทุกคนปากแดงๆ เขาจะมีลูกตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่ง ลุงบอกไปเฮ้อะดูท่ายืนของนาง แม่ เท่ไม่เบาเลยนะเนี่ย ว่าแล้วเราก็ไปกันต่อเลยทุกคน เราไปเดินกันต่อ ดูซิเราจะเจออะไรบ้างไหม เหมือนกับที่บอกเพื่อนๆไว้แล้วนะ มีเขาจูงน้องหมาเดินนำหน้าไปแล้ว เราอาจจะไม่ได้เจอพวกน้องเดียหรือว่ากระต่าย แต่เราไปเดินกัน โอเคจ้ะทุกคนแล้วพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวป้ากับลุงออกเดินอีกแป๊บ